ซี พี อินเตอร์เทรด คว้ารางวัลประกาศเกียรติคุณ จรรยาบรรณดีเด่นหอการค้าไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอกย้ำมาตรฐานองค์กร ด้วยจรรยาบรรณนำธุรกิจยั่งยืน บริษัท ซี พี อินเตอร์เทรด จำกัด ภายใต้แบรนด์ตราฉัตร เข้ารับรางวัลประกาศเกียรติคุณจรรยาบรรณดีเด่นหอการค้าไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม องค์กรขนาดใหญ่ จากหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ตอกย้ำมาตรฐานองค์กรสม่ำเสมอ ด้วยจรรยาบรรณนำธุรกิจยั่งยืน จากรางวัลประกาศเกียรติคุณจรรยาบรรณดีเด่นหอการค้าไทย เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การันตีความสำเร็จองค์กร ในกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจข้าวสารบรรจุถุง แบรนด์คนไทย ที่ดำเนินธุรกิจอย่างมีจรรยาบรรณ และยึดหลักบรรษัทภิบาล จนเป็นที่ยอมรับและผ่านเกณฑ์การพิจารณาของคณะกรรมการ พร้อมพันธกิจสำคัญ คือการดำเนินธุรกิจอย่างมีคุณธรรม เพื่อตอบสนองความต้องการให้กับผู้บริโภค ภายใต้ดูแลรับผิดชอบต่อสังคม
การปฏิบัติทางด้านธุรกิจที่ผ่านมาของบริษัท ซี พี อินเตอร์เทรด ภายใต้เครือเจริญโภคภัณฑ์ เรา ยึดหลักเสมอมาว่าค่านิยมองค์กรเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการทำสามประโยชน์ในธุรกิจที่เราเข้าไปมีส่วนร่วมเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสินค้าจำเป็นของประชาชนในเรื่องของข้าวสารจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนกระทั่งถึงปลายน้ำทั้งตลอดห่วงโซ่อุปทานตรงนี้เนี่ยธุรกิจเราเข้าไปเนี่ยก็คงจะมุ่งเน้นที่จะสร้างให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติแล้วก็ประชาชนแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นประโยชน์ขององค์กรก็จะเห็นได้ว่าเป็นแนวทางการปฏิบัติทางธุรกิจที่เป็นธรรมตรวจสอบได้โปร่งใสเป็นแนวทางที่เข้าตาฉัตรตลอดเวลาที่ได้นำเรื่องของจรรยาบรรณแล้วก็การปฏิบัติทางด้านธุรกิจในเรื่องของ good governance ในเรื่องของความยั่งยืนมายึดเป็นแนวทางในการดำเนินธุรกิจตลอดเวลาที่ผ่านมาครั้งนี้ก็เป็นปีที่สองที่เราได้รับรางวัลแล้วก็แนวทางเรื่องการปฏิบัติต่างๆเราคงต้องรณรงค์แล้วก็เชื่อมั่นอย่างยิ่งถือว่าเป็นเรื่องนโยบายหลักในการดำเนินธุรกิจของบริษัท ซี พี อินเตอร์เทรด จำกัด แล้วก็เหนืออื่นใดนะครับผมคิดว่าหัวใจสำคัญก็คือเป็นเรื่องของพนักงานในองค์กรของเราต้องขอเรียนว่ากฎระเบียบต่างๆหรือในเรื่องของแนวทางการดำเนินธุรกิจอะไรก็ตามท้ายสุดแล้วเนี่ยก็ต้องขอบอกว่าเรามีพนักงานที่เข้มแข็งเรามีทีมงานที่ยึดมั่นแล้วก็ดำเนินตามภายใต้นโยบายของบริษัทต้องขอชื่นชมนะครับพนักงานเราทุกๆคนที่ได้มีส่วนร่วมในการทำให้เราได้รับรางวัลอีกครั้งหนึ่งในปีนี้